ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่คืนนี้ต้องจับตาดูเพราะว่าเขมรอาจจะใช้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด โจมตีฝั่งไทยฮะไว้ใจไม่ได้เขมรไว้ใจไม่ได้เพราะที่ผ่านมามือถือสากปากถือศีลปากว่าตาขยิบพูดอย่างทำอย่างโอ้ยสารพัดสิ่งฮะไม่รู้ว่าจะนิยามเขมรว่ายังไงดีครับทำทีเหมือนจริงใจแต่สุดท้ายหาเรื่องไทยไม่หยุดไม่หย่อนครับทางด้านกองทัพภาคที่สองได้มีการโพสต์นะครับได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้คืนนี้ก็คือคืนของวันที่แปดธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับกัมพูชาจะใช้จรวดหลายลำกล้องหรือว่า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด โจมตีเข้ามายังดินแดนของไทยทำให้เกิดการบาดเจ็บและสูญเสียในชีวิตรวมถึงทรัพย์สินอาศัยช่วงกลางคืนที่ยากต่อการตรวจการและทำให้เกิดการตื่นตระหนกกับประชาชนในพื้นที่ชายแดนครับกองทัพภาคที่สองจะยับยั้งป้องกันและตอบโต้ภัยคุกคามนี้อย่างหนักหน่วงและเต็มขีดความสามารถขอให้ประชาชนอยู่ในที่ปลอดภัยรับฟังการแจ้งเตือนข่าวสารจากหน่วยงานราชการในโอกาสต่อไปอันนี้คือประกาศที่ออกมาล่าสุดดังนั้นคืนนี้จะเป็นยังไงต้องติดตามดูนะฮะขณะเดียวกันทุกคนครับก็มีเรื่องราวให้คนไทยได้ใจฟูขึ้นมาสักนิดหนึ่งเพราะว่าพื้นที่ที่เคยถูกเขมรมาฮุบตีเนียนเอาไปเนี่ยภายใต้การดูแลรับผิดชอบกองทัพภาคที่หนึ่งโพสต์ล่าสุด สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้กองกำลังบูรพาหน่วยเฉพาะกิจที่สิบสองยึดควบคุมที่หมายบ้านเปรยจันทร์ตรงข้ามบ้านหนองยาแก้วได้เรียบร้อยแล้วครับเตรียมวางแนวลวดหนามตามแผนต่อไปมีทั้งเรื่องที่ต้องลุ้นคืนนี้และมีเรื่องที่ทำให้เราพอจะใจฟูขึ้นมาได้บ้างคือยึดคืนพื้นที่ที่เป็นของเราแต่ถูกเขาเอาไปทุกคนคิดว่าเหตุการณ์รอบนี้มันจะยืดเยื้อไหมอ่ะคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยครับและร่วมกันส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทหารหารหน่วยงานทุกหน่วยที่เสียสละอยู่หน้าแนวเพื่อปกป้องประเทศปกป้องความปลอดภัยของชีวิตประชาชนครับขอให้ทุกคนทุกนายทุกหน่วยปลอดภัยดูคลิปนี้จบแล้วฝากติดตามฟังคิงเล่าด้วยนะครับ